Hello สวัสดีครับนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมวันนี้เช่นเคยนะฮะ ก็จะมารีวิวเซิร์ฟของ 0.12.1 อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ นะฮะ ดูดแป๊บ โอเคเปลี่ยนแป๊บไหนวะ โอเคโอ้ไลน์นี่ก็ส่งจัง นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟคล้ายๆ skywar นะครับ ลืมชื่อเซิร์ฟ จะมารีวิวจะลืมนะฮะ มันเป็นเกาะใหญ่กว่า skywar เป็นรู้สึกว่าจะเป็นเกาะเดียวเลยนะครับ เกาะรวมกันใหญ่ๆ บิ๊กๆนะฮะห้องละ12คน นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูแล้วกัน เข้ามาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราทับโอยแหลก ออกแป๊บแหลก โอเค นะฮะ ก็ มีเซิร์ฟประมาณนี้เอามาแบ่งปันกันให้เล่นนะครับ IP กับพอร์ตก็ใต้คลิปนะครับ ผม ก็รูปร่างลักษณะคล้ายของ Skywar และTurfs War หรือเปล่า ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะฮะ มีห้องไหนมั่ง โอเค อ๋อฮะ ตรงนี้ เยอะสุด ชึบนี่ครับเข้ามาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เขาก็จะใส่ชุดเกาะให้เรียบร้อย เดินดู คาบของได้ นะฮะ แมป Build by Senkaw อ๋อตรงนี้ขึ้นได้ โอเคครบละ อุ้ย นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ชอบค้าง ไม่รู้เป็นในเครื่องผมเปล่า จะค้างมันอยู่บางช่วงนะครับเดินมาสักครู่หนึ่งก็ค้าง มันเป็นจวยอะไรของมันไม่รู้เอา โอเค เฮ้ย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  เกือ ประมาณนี้นะครับเอาธนูยิงกัน แย่ๆนะครับ ลองเดินไปดู ตกไปในตายไปเนี่ย อ๋อรู้สึกจะไม่เป็นไร โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย ของนี่กระจอย อุ้ยโย อุ้ยตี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  อยู่ไหนอยู่ไหนมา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  เข้ามาเข้ามาเข้ามอน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เอือจะตายจะตายจะตายเอือ ประมาณนี้ครับ นะฮะ ก็เจอกันคลิปหน้าเอ้ยเดี๋ยวดิ ขอบคุณสำหรับ500 Subscribe นะครับ ก็ติดตามกันมานานเลยนะถ้าใครอยากให้ ทำอะไรก็ใต้คลิปนะครับแต่ไม่แจกอะไรบัตรทูมันนี่อะไรนะ ผมไม่มีเงินนะครับช่วงนี้ต้องเก็บเงินนะครับ โอเคบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับอ๋อ แป๊บแป๊บ โอ้จะยาลาเนก้าสักหน่อย บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าชุบชุบ